ดูเจ้าตัวนี้สิครับ สีสันนุ่มนวลมาก Lentipes multiradiatus น้องเป็นปลาบู่แคระอีกชนิดหนึ่งที่มีสีสันสวยงาม มีโทนสีอ่อนๆ นุ่มๆ นวลๆ นะ มีทั้งสีแดง ส้ม เหลือง มีเสน่ห์เฉพาะตัวมากเลยครับชนิดนี้ วิธีเลี้ยงก็ง่ายมากครับ น้องชอบน้ำสะอาด ออกซิเจนสูงๆ น้ำเย็นๆ กระแสน้ำแรงๆครับ อาหารการกินก็เป็นชนิดที่แบบกินอาหารสดเป็นหลักนะครับ กินตะไคร่ได้บ้างนิดหน่อยนะ พวกนี้ตระกูล Lentipes ส่วนนิสัยใจคอก็เป็นมิตรอ่อนโยนอยู่ร่วมกับปลาชนิดอื่นได้สบายเลยครับ แต่ว่าน้องจะมีชอบไล่ชนิดเดียวกันเองบ้างนิดหน่อยนะ ก็คืออยู่ร่วมกับปลาเล็กๆ ตัวอื่นได้สบาย ชอบไล่ตระกูลเดียวกันนะตระกูล Lentipes นี่แหละ เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมมากดูดิ สีแบบสวยมากนะ โอ้โห ยิ่งเลี้ยงสียิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆครับตัวนี้ แนะนำเลยครับ